รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกันในเรื่องของข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆนะคะ มีหลายเรื่องมาฝากกันทีเดียว เรื่องแรก ไปที่งานดีๆกันก่อนดีกว่า ทุกๆปีนะคะ มันจะมีการจัดงานกาชาดแบบหลายๆท่านเนี่ยชอบไปมากเลย ก็จะเป็นการออกร้านนะ ไปโชว์นวัตกรรม ไปโชว์ ไปขายสินค้า ไปเสี่ยงดวงกัน กิจกรรมที่ชอบกันมากๆเลย กิจกรรมสอยดาว ก็จะมีรางวัลดีๆอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เองเนี่ย ปีนี้ เขาก็ไปออกร้านที่งานกาชาดเหมือนกัน ก็เลยขอเชิญชวนนะคะ ร่วมงานกาชาดประจำปี 2566 นะ ปีนี้เนี่ยงานกาชาดของกฟผ.เนี่ยก็มาในธีมรื่นรมสุขฤดี100ปีไฟฟ้าไทยนะคะก็จะจำลองที่ทำการของการไฟฟ้าเมื่อ100ปีก่อนนะผสมผสานกับการออกแบบสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียลย้อนยุคเอ๊ะเป็นยังไงนะแล้วก็จะมีนิทรรศการ100ปีกิจการไฟฟ้าและนิทรรศการกฟผ.กับสภากาชาดไทยด้วย และแน่นอน ในบูธของกฟผ.ก็มีดาวให้สอยเหมือนกันนะคะอย่าลืมนะคะไปร่วมกันสอยดาวลุ้นรางวัลใหญ่โอ้มีหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นใส่คอทองคำสมาร์ททีวีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับการชิมแล้วก็ช็อปสินค้าชุมชนรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าและเขื่อนของกฟผ.แล้วก็จะมีเรื่องของความบันเทิงด้วยนะคือจะมีเวทีแล้วก็มีการเชิญศิลปินชื่อดังมาแล้วก็มีการประมูลผลิตภัณฑ์เบอร์5ด้วยซึ่งผลิตภัณฑ์เบอร์5เนี่ยเราก็รู้ละว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการประหยัดไฟฟ้านะคะ แล้วรายได้ที่ได้มาทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็จะไปสมทบทุนให้กับสภากาชาดไทยด้วยนะคะ ซึ่งงานเนี่ยก็จัดระหว่างวันที่8ถึง18ธันวาคมนี้ก็ยังมีเวลานะอีกตั้งหลายวันนะคะก็ไปเลยไปที่ร้านหมายเลข 7.1 โซนหน่วยพลังงานที่สวนลุมพินีกรุงเทพนี่เองนะคะ แล้วก็คุณจรัญคำเงินรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ยก็เดินทางไปเปิดร้านกาชาดกฟผ.รื่นรมสุขฤดี100ปีไฟฟ้าไทยไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่7ที่ผ่านมานะคะซึ่งจริงๆธีมปีนี้มันสอดคล้องกับโอกาสที่สภากาชาดไทยเนี่ยเขาครบรอบการจัดงานกาชาด100ปีโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย100ปีแล้วนะจัดงานกาชาดมาโอ้โห นะคะเพราะฉะนั้นก็ภายใต้แนวคิดงานวันกาชาด100ปีรื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้ก็ไปเลยนะคะร้านหมายเลข 7.1 โซนหน่วยพลังงานที่สวนลุมพินีกรุงเทพนะคะ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่า ร้านกาชาดของกฟผ.เนี่ย เขาจัดสร้างโดยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะซึ่งบริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยเขาจำลองที่ทำการของการไฟฟ้า100ปีที่บอกแล้วออกแบบสถาปัตยกรรมแบบสไตล์โคโลเนียลเป็นยังไงอะต้องไปดูนะซึ่งมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่เริ่มแพร่ขยายเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วก็ได้รับความนิยมสมัยรัชกาลที่5ด้วยรวมถึงรถรางไฟฟ้าซึ่งเป็นระบบคมนาคมที่มีขึ้นครั้งแรกในสมัยนั้นนั่นก็เป็นการบ่งบอกถึงการพัฒนาแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองด้านกิจการไฟฟ้าภายในประเทศ แล้วก็ภายในร้านกาชาดกฟผ.เนี่ยนำเสนอกิจการไฟฟ้าที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลากว่า 100 ปี ให้แสงสว่างสร้างความมั่นคงด้านพลังงานแก่ประเทศมอบคุณค่าแก่สังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงส่งเสริมและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยให้ความสุขกับประชาชนแล้วก็เคียงคู่อยู่กับงานกาชาดเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะโดยนำเสนอผ่านนิทรรศการ 100 ปีกิจการไฟฟ้าไทยในรูปแบบของบอร์ดนิทรรศการผสมผสานกับสื่อโฮโลแกรม3มิติที่ทันสมัยแล้วก็นิทรรศการกฟผ.กับสภากาชาดไทยที่ร่วมกันมอบคุณค่าในการดูแลสังคมไทยเนี่ยมายาวนานเลยเพราะว่า เขาไปจำลองบรรยากาศนะตรอกชุมชนจำหน่ายสินค้าชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าแล้วก็เขื่อนของกฟผ.แล้วก็ยังมีร้านกาแฟคุณสายชนซึ่งเป็นแบรนด์ของกฟผ.รวมถึงมีการเชื่อมโยงสตรีทอาร์ตนะย้อนวันวานงานกาชาดในอดีตให้ได้ภาพถ่ายเก็บความประทับใจ แล้วก็ โดยนอกจากจะช็อปในงานแล้วเนี่ยยังสามารถช็อปผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะได้ที่ www.ngankachad.com และอย่างที่บอกนะคะพลาดไม่ได้นะกิจกรรมสอยดาวที่ออกแบบเป็นรูปของฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 รูปแบบใหม่ เพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชนจำนวน 60,000 ดวงนะแต่ว่าเขาขายใบละ 25 บาทแต่พอไปสอยปุ๊บ ก็ได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่เลยอย่างเช่นสร้อยคอทองคำ50 สตางค์สมาร์ททีวี 45 นิ้วเบอร์ 5 นะแล้วก็ยังมีเครื่องฟอกอากาศเบอร์ 5 รวมถึงรางวัลสไตล์ย้อนยุคผสมผสานกับยุคปัจจุบันเนี่ยอีกมากมายเลยแล้วก็มีกิจกรรมเนาะการประมูลผลิตภัณฑ์เบอร์ 5 ทั้งบนเวทีหน้าร้านกาชาดกผ.แล้วก็ผ่านแพลตฟอร์มประมูลออนไลน์ด้วยนะเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนอะได้หลายช่องทาง ออนไลน์เนี่ยก็เข้าไปที่ www ขออภัยค่ะ www.egatrcbidding.com ซึ่งจะไปพบกับศิลปินชื่อดังเยอะแยะเลยนะอย่างเช่นแม็กกรทัศน์นะพลนวัฒน์นะคะแล้วก็คริสพิรวัตรแล้วยังมีแจ็คกี้ชาคลีนมีเด่นคุณงามเนตรด้วยโอ้โหดังๆทั้งนั้นเลยที่จะมาสร้างสีสันความสุขให้กับผู้ที่จะเดินทางไปเยี่ยมร้านกาชาดของกฟผ.นะก็อย่าลืมนะคะเพราะว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเอาเข้าสภากาชาดหมดเลยนะ ก็จะเป็นประโยชน์กับกิจการของสภากาชาดในการที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปก็เรียกได้ว่า คือได้ทั้งความสนุกได้ทั้งบุญไปพร้อมกันเลยนะแถมได้ลุ้นรางวัลด้วยนะคะก็อย่าลืมไปนะคะวันที่8ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะ อย่าลืมงานกาชาด แล้วก็ไปกันที่ข่าวดีๆอีกหนึ่งข่าวของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท.สผ.เนี่ยก็บอกว่าบริษัท PTTEPHK Offshore จำกัดและบริษัท PTTEP สลวักออยล์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ในมาเลเซียเนี่ยเขามีข่าวดีก็คือเขาได้ค้นพบแหล่งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติมอีก3แหล่งบริเวณนอกชายฝั่งสลวักของมาเลเซีย จากหลุมสำรวจที่ชื่อว่าเชนด้า1ในแปลงสำรวจ SK405B และหลุมสำรวจบังสวรรค์1แล้วก็มีหลุมสำรวจบาบาดอน1ในแปลงสำรวจ SK438 ด้วย ซึ่งคุณมนตรีเนี่ยบอกว่าโดยเฉพาะหลุมสำรวจบาบาดอน1เนี่ยสำรวจพบชั้นหินกักเก็บก๊าซขนาดใหญ่ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่มีปริมาณก๊าซธรรมชาติเนี่ยมากเลยนะอีกหนึ่งแหล่งที่ปตท.สผ.เนี่ยค้นพบในมาเลเซียจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีแบบปริมาณก๊าซเนี่ยเยอะๆเลยนะคะจากแหล่งลังเลอบา อันนี้ถือว่าพบเยอะมากนะคะแล้วตอนนี้ก็มาพบในหลุมบาบาดอนอีกหนึ่งหลุมละนะคะ แล้วปตท.สผ.เนี่ยก็ยังประสบความสำเร็จในการเจาะหลุมประเมินผลซีลุง2ในแปลงสำรวจ SK405B ในการที่จะยืนยันขนาดของแหล่งปิโตรเลียมนะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะเตรียมทำการศึกษาทางวิศวกรรมเบื้องต้นเพื่อที่จะดำเนินการพัฒนาโครงการต่อไป เวลาลงทุนในเรื่องของการขุดเจาะสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยเขาต้องใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็เครื่องมือเครื่องเจาะเนี่ยก็ต้องทันสมัยแล้วจะต้องมีการประเมินผลนะ คือจะทำข้อมูลอะไรต่างๆแล้วก็ศึกษานะแล้วก็ทำเรื่อง Seismic 3D อะไรเงี้ยวัดความไหวสะเทือนแบบ3มิติฟังคลื่นเสียงฟังเรดาร์ฟังอะไรเงี้ยดูว่าบริเวณเหล่านั้นน่ะมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมี ชั้นหินที่กักเก็บแหล่งปิโตรเลียมอยู่นะคะแล้วก็พอประเมินศึกษาวิเคราะห์มาแล้วว่าตรงนี้น่าจะมีเขาก็จะทำการเจาะหลุมสำรวจออกไป พอเจาะหลุมลงไปปุ๊บ ถ้าเจอเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะ ทีนี้พอเจอแล้วเนี่ยก็ต้องทดสอบหลุมทดสอบนะ ปริมาณปิโตรเลียมที่อยู่ในแหล่งนะว่าเป็นประเภทไหนบ้างเป็นน้ำมันดิบเป็นก๊าซธรรมชาติเป็นคอนเดนเซตนะแล้วก็ มีปริมาณอัตราการไหลเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่ามีปริมาณมากที่สามารถผลิตในเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยเขาก็จะวางแผนในการพัฒนาโครงการต่อไปแล้วก็พอพัฒนาโครงการเสร็จสิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาปิโตรเลียมเนี่ยขึ้นมาใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ใช้เงินลงทุนสูงความเสี่ยงก็สูงแต่ถ้าเกิดว่าพบปิโตรเลียมในปริมาณที่มากและสามารถพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยก็จะสร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศที่ไปลงทุนด้วยรวมถึงเป็นการที่สามารถ เอาพลังงานเอาปิโตรเลียมเนี่ยมาใช้รองรับความต้องการได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของปตท.สผ.
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
อีกหนึ่งบริษัทก็คือบริษัท บีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนนะอันนี้ก็ มีข่าวดีเหมือนกันเพราะว่าคุณฮาลาลิงประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบีกิมเนี่ยก็บอกว่า บีกริมโซล่าพาวเวอร์อิงหรือว่าตัวย่อคือ BSP ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบีกริมเนี่ยได้เข้าซื้อหุ้น 100% ใน Amatera Renewable Energy Corporation ในฟิลิปปินส์นะซึ่งเขาเป็นผู้พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กำลังการผลิตติดตั้งก็ 65 เมกะวัตต์มีมูลค่าการซื้อขายหุ้นเนี่ย 5.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะเนกรอสนะซึ่งอยู่ตอนกลางของฟิลิปปินส์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ได้ในไตรมาสแรก ของปี 2568 นะคะซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงนั้นการเข้าลงทุนดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาธุรกิจพลังงานสะอาดของบีกิมนะแล้วก็ขยายการลงทุนไปในภูมิภาคอาเซียนของบีกิมเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนของบีกริมให้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคือบีกิมเนี่ยเขาได้จัดตั้งบริษัทร่วมนะชื่อเซกอง4 Power จำกัด ในสปป.ลาว โดย เขาไปถือหุ้น 20% ของทุนจดทะเบียนก็ใช้เงินลงทุนในส่วนของเขาก็ 3,276 ล้านกีบลาวนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณสัก 5.6 ล้านบาท แล้วก็ส่วนหุ้นที่เหลือเนี่ยก็จะมีบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนเนาะถือหุ้นอยู่ 60% แล้วก็มี Lao World Engineering and Construction จำกัดอีก 20% รวมกัน 3 รายก็ตั้งบริษัทเซกอง 4 Power ขึ้นมา ซึ่งการจัดตั้งบริษัทเซกอง 4 เนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานพลังน้ำเซกอง 4A แล้วก็ 4B กำลังการผลิตติดตั้งก็รวม 355 เมกะวัตต์ อันนี้ก็ตั้งอยู่ในแขวงเซกองที่สปป.ลาวนะคะ ซึ่ง การขยายการลงทุนในครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะของบีกริมในการที่จะมุ่งสู่เป้าหมายเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมากกว่า 50% เพื่อที่จะลดผลกระทบจากความผันผวนของราคาก๊าซธรรมชาติในระยะยาว ต้องบอกก่อนว่าบีกิมเนี่ยทำไมถึงต้องการที่จะ ลดผลกระทบจากความผันผวนของราคาก๊าซธรรมชาติในระยะยาวก็เพราะว่า คือบีกิมเองเนี่ยเขาก็มีโรงไฟฟ้าหลากหลายประเภทนะ แล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่เรียกว่าโรงไฟฟ้า SPP ซึ่งบีกิมเขามีจำนวนเยอะอยู่พอสมควร เนื่องจากว่าบีกิมเนี่ยเติบโตมาจากธุรกิจไฟฟ้าที่ ก่อสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ผลิตขึ้นมาเพื่อขายให้กับอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น เวลา ต้นทุนก๊าซมันเพิ่มสูงขึ้น เขาก็ต้องจ่ายค่าก๊าซในราคาที่สูงใช่ไหม แต่ว่าพอค่าไฟฟ้าเนี่ยถูกฟรีซให้ราคาไม่ขึ้น หรือขึ้นเล็กน้อยไม่เท่ากับต้นทุนค่าก๊าซที่มันเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะขายไฟฟ้าในราคาอัตราไฟฟ้าให้กับภาคอุตสาหกรรมในราคาที่ cover ต้นทุน ก็จะทำให้ เขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ขาดทุนจากการขายได้ แล้วก็ขายได้แบบได้กำไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเขาก็มองแล้วว่าควรจะต้องกระจายโรงไฟฟ้าไปเป็นเชื้อเพลิงประเภทอื่นบ้าง ขายลูกค้าประเภทอื่นบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการลงทุนในโรงไฟฟ้า พลังน้ำ มีการลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ไปลงทุนในหลายๆประเภทนะคะ ไปหลายๆประเทศเลย เพื่อที่จะลดสัดส่วนตรงนี้ลงไปนะคะ ก็จริงๆแล้วบีกิมเนี่ยเขาก็ตั้งเป้านะ รวมโรงไฟฟ้าทุกๆประเภทเนี่ยจะให้มีกำลังการผลิตประมาณ 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 แล้วก็ข่าวดีอีกหนึ่งเด้งของบีกิมนะคะ ก็คือบริษัทบีกิมพาวเวอร์อ่างทอง 3 จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บีกิมเนี่ยเขาถือหุ้นอยู่ 70% ก็ได้มีการ COD โครงการโรงไฟฟ้ากำลังการผลิตติดตั้งเนี่ย140 เมกะวัตต์ โดยเริ่มขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับกฟผ.ก็ 90 เมกะวัตต์ เป็นเวลา 25 ปี ส่วนไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำที่เหลือเนี่ยก็จะขายให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคม ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ก็บีกิมเขามีลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรมเยอะนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ แต่ว่าก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมนะคะ ทุกช่องทางของ Energy Time Online แล้วก็ Thai News Key Online นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube Instagram TikTok Facebook Twitter แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน